มาถึงกล่องข้าวแบบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวมากมาย ทั้งวัสดุที่ทำจากพลาสติกเนื้อหนาและความร้อนและเย็นได้สูงจึงเข้าไมโครเวฟและแช่ตู้เย็นได้ และฝาปิดที่ทำจากซิลิโคนเนื้อดีมีความยืดหยุ่นสูงจึงสามารถป้องกันอากาศได้ดี ช่วยถนอมอาหารให้สดใหม่น่าทานได้แบบยาวนาน อีกทั้งยังมีตัวซีลด้านข้างฝาปิดจึงช่วยเก็บอาหารประเภทของเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่หกเลอะเทอะ พร้อมด้วยความพิเศษของกระปุกใส่ซุปสำหรับเด็กๆที่สามารถใช้ใส่ขนมหวานหรือผลไม้แทนก็ได้ด้วย อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ กับกล่องข้าวแบบพกพาสไตล์ญี่ปุ่นที่รับประกันได้ถึงความทนทานของวัสดุ ภายในทำจากสแตนเลสเกรด 304 ที่มีความทนทานและป้องกันการเกิดสนิมได้ดี พร้อมครอบคลุมจากภายนอกด้วยพลาสติก BPA free ที่ปราศจากสารก่อมะเร็งจึงปลอดภัยต่อสุขภาพของเด็ก มีฝาปิดที่มีฟังก์ชันง่ายๆ สามารถเก็บช้อนส้อมได้ก็ดูเก๋ไปอีกแบบ มีการป้องกันอาหารหกเลอะหรือรั่วซึมอย่างแน่นหนาจากซิลิโคนโดยรอบอีกด้วย พร้อมด้วยช่องอาหาร 4 ช่องจึงใส่อาหารได้หลายอย่าง แต่เนื่องจากเป็นวัสดุสแตนเลสจึงมีข้อจำกัดคือไม่สามารถนำไปอุ่นในไมโครเวฟได้ครับ อันดับนี้น่าถูกใจเด็กๆทั้งหลายแน่นอนด้วยดีไซน์ตัวการ์ตูนมูมินขวัญใจของเด็กๆซึ่งมาพร้อมกับกระเป๋าฉนวนกันความร้อนที่ช่วยถนอมอาหารให้อีกชั้นและนอกจากลายการ์ตูนที่น่ารักแล้วคุณภาพวัสดุที่ใช้ก็เป็นพลาสติก BPA free ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันระดับโลกว่าปลอดภัยไร้สารเคมีและปราศจากสารก่อมะเร็งเสริมจุดเด่นด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยยับยั้งเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียในภาชนะได้ตลอดอายุการใช้งาน มีตัวล็อก2ชั้นจึงป้องกันไม่ให้อากาศผ่านเข้าออกได้เป็นการช่วยถนอมอาหารได้ยาวนานขึ้น ปิดท้ายด้วยคุณสมบัติที่ทนอุณหภูมิร้อนและเย็นได้สูง แถมยังช่วยเก็บกลิ่นอาหารได้ดีมากอีกด้วย กล่องข้าวขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกผลิตภัณฑ์จากวัสดุ PP พลาสติกฟู้ดเกรดปลอดสาร BPA ผสมกับข้าวสาลีจึงได้รับการรับรองมาตรฐานว่าเหมาะสมกับการบรรจุอาหารไร้สารก่อมะเร็งและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สามารถทนอุณหภูมิสูงได้ทั้งร้อนและเย็น ในส่วนของตัวฝาก็ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่เด็กๆเพียงแค่ปลดล็อกสี่มุมของกล่องเด็กก็สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้แรงมากและยังมีความแน่นหนาจากตัวล็อกด้วย เสริมด้วยซิลิโคนรองรับการรั่วซึมพวกอาหารเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญเขามีให้เลือกถึง3สีคุณพ่อคุณแม่สามารถให้น้องๆเลือกสีที่ชอบเองได้เลยครับ มาถึงผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งเซตกล่องข้าวลายมิกกี้เมาส์ตัวการ์ตูนที่เด็กๆทุกคนชื่นชอบ นอกจากลายตัวการ์ตูนที่น่ารักแล้วประสิทธิภาพก็นับว่าดีไม่แพ้กัน เพราะเขาใช้วัสดุ PP พลาสติก BPA free ที่ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย พร้อมด้วยคุณสมบัติที่ช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียในภาชนะจึงดีต่อสุขอนามัยของเด็กๆ มีเทคโนโลยีตัวล็อก2ชั้นที่คอยป้องกันอากาศจึงทำให้เก็บอาหารได้ยาวนานกว่ากล่องถนอมอาหารทั่วไป ทั้งยังช่วยเก็บกลิ่นอาหารได้ดีและมีความหนาแน่นในการป้องกันการรั่วซึมของอาหารด้วยเช่นกัน ปิดท้ายด้วยคุณสมบัติที่ทนทั้งความร้อนและความเย็นได้สูง แถมยังแข็งแรงทนทานและทำความสะอาดง่ายอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด